เพื่อนๆสมาชิกโปรรถแรงแห่งปีมาแล้วกับ mg หก 1.8 x Turbo ซันรูฟ ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์แสนกว่าโลครับ รถราคาแบบนี้ถูกที่สุดในตลาด หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาท ผ่อนเบาๆ สบายๆครับ คันนี้สีเทาสวยๆ มากๆเลย แถมล้อแม็กนะครับดัมเบรกมาให้แบบหล่อๆ จัดทรงไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มครับ มันสวยลงตัวที่สุดแล้วกับคันนี้ ภายนอกว่าจัดจ้านแล้วครับ ภายในสวยกริบเลยเพื่อนๆ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะฮะเพื่อนๆ ใครสนใจคันนี้รีบมาด่วนๆนะฮะ รถจอดอยู่รามอินทราเป็นศูนย์ เอ็ม จี โดยตรงเพื่อนๆ รถจากศูนย์เลยนะฮะ เพื่อนๆ ใครสนใจนี่คือรถบ้านแท้ๆครับ โอ้โหครับ ลูกค้านำเข้ามาก็สภาพนางฟ้าสุดๆนะฮะ ราคารถจริงๆนะฮะ ไม่มีอีกแล้ว หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ซื้อสดก็ดีไม่มีแวตครับ บัตรประชาชนใบเดียวขับกลับบ้าน รถจอดอยู่เลียบทางด่วนรามอินทราครับ เป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองมากที่สุด เป็นในเครือของ เอ็ม จี โดยตรงครับ และที่สำคัญนะฮะมีการส่งมอบรถวันละ ห้าถึงสิบ คัน ยอดขายปังๆ เกือบร้อยคันต่อเดือนครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า เป็นคำตอบสุดท้ายที่ทุกคนต้องตัดสินใจโทรมาครับ จองผ่านร้านเท่านั้นปลอดภัยได้รับรถแน่นอนครับ ไม่มีการผ่านนายหน้าใดๆทั้งสิ้น ตรงจากร้านโดยตรงนะครับ ได้รับบริการจากเซลล์โดยตรงครับผม ใครสนใจรีบโทรมาครับ